สวัสดีจ้าแพนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทา หากินหาอยากเด้อจ้าเด้อนี่ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ มือแฟนคลับทั่วโลกเออ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ อ่ะยายมาหาเขียดดีเลยจ้านี่ มันบ่มันก็ติดตามได้เลยเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนแน่ เบิ่งตาทองลุยเบิ่ง อืม อืม ลุยลุย พี่น้องหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะนั่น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  นั่นเขียดบ่เท้า นั่นนั่นในมือบ่ ในมือบ่ หายจ่อย อืม โอ้ยตัวเล็กแห่งหมานหายนั่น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  นี่หมานแล้วจ้าหมานแล้ว นี่ ตัวเล็กแห่งหมานเนาะจ้าเนาะ ตาทองใส่แล้วหมานหมานพูดลูกสาวหาอยู่ปุ่น พูดลูกสาวก็มาอยู่หาอยู่ปุ่นเนาะจ้าเนาะ ตาทองมาแล้วไปลุยต่อ มาแล้วมาแล้วอ๋อตาทองลุยลุยต่อ ได้ตัวเล็กแหกมาแล้วเนาะจ้าเนาะโอ้ย น่าจะไงคือจุ่มกุ้มเนี่ยนี่ดิแม่นพ่อเท้าไงมัน นี่ดิแม่นบ่นี่ โอ้บ่แม่น อ๋อ เฮ้ยคุณมาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้าโอ้ยอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะเอาคู่ก่อน <coughs> ว้ายขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ อ๋อพี่น้องนี่ มาแล้วมาแล้วนั่นป๊าดตัวใหญ่ๆนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวที่สองตามมา นั่น มาแล้วมาแล้ว เขาพูดอีกแล้ว ยังได้เท่าท่านบ่อือ <coughs> อ้องท่านอยู่ด้วยตาทองว่ะ เอ้ย นั่นเห็นบ่ มาอีกแล้วจ้า วันนี้จะมารัวๆไปเลยมีมือหมานมือบ่หมานเลยเท้าเอ้ย พี่น้อง ลุยลุยลุย ยังบ่ทันหายดีอยู่ ยายยังไออยู่ จ้า หาไปเรื่อยๆพอได้กินอยาก ก็หายากแน่เนาะเดี๋ยวนี้ อืม เธอสิพ่อก็หาจุด ลีนออกตะทอง นับ เป็นละยุ่งเขาเงี่ยงเอาบ่เขาเงี่ยงไปเหมือดบ่เท่า เขาว่าเขาเงี่ยงเขาหมานตัว
อย่างตัว
หมู่เฮาบ่เคยเงี่ยงยายบ่เคยไปเงี่ยงเขียดยายอยากตกกระแท เออ เท่าแล้ว
เขาไปอยากมาหอนมาหนาวอย่างสิเนาะเขาก็มาเงียงย่ำคืนเลยเนาะ
อืม อืม แม่น อีสานบ้านเฮาก็ต้องหากินจังซี่แหละเงี่ยงกลางคืนกลางค่ำ อ๋อ
เขาก็หูฮัก เขาก็หูตาเขียตากบเนาะ
อืม ตาทองเดี๋ยวนี้ตาลายหมดบ่อันนี้เลย ให้เบิ่ง
เพราะแม่นบ่นี่
อืม
มันที่ไหนนี่
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อึ้งบ่คือเขียด
ให้
คือหยังก็ คืออีขาคำตัวใหญ่
อึ่งอึ่ง
อืม
อึ่งย่างเออเอาทุกอย่างที่กินได้นี่
อึ้งย่างนะพ่อ
เออเอออึ่ง หลายๆอึ่งบักแดงอึ่งบักแดงนะสาว โอ้เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ แกว่าจะอึ่งย่างอึ่งย่างมันเป็นย่างเนาะ
แม่น
ตัวนี้อึ่งบักแดงหมานหมาน คือซอง หูกระปู หูกบ
อืม
นั่น
ปูกระปู
มีปูเอาปู
อู้ตื่นเนาะ
นั่นเห็นบ่ป๊าดตัวใหญ่ๆงามๆเลย
ไง เขียมันเต้น
นะ
ไงไง
นั่น
เขียนนี่ขี้ดิน
โมแม่น
ขี้ดิน
อันนี้ขวดมาเพิ่นว่าจะเขียดเพิ่นเลยคุบ พี่น้องเอ้ย
เทียมคุบเลยเนาะ จะมีจุด
ยังว่าปีนี้มันหายาก หาพอจะปนได้ยังเก่าตัวมันหายากปีนี้ ทุกปีนี้นะพอเอาพอเอา พี่น้องบ่ไปไกลสับ อือ เดี๋ยวก็ชูไปสั่นดิ อือ ไปตามีกับบ่มี น้องพี่น้องเอ้ย ก็แม่นหายากเนาะอันเฒ่าเอ้ยไปไปทางไหนไปต่อ เรื่อยๆไม่ยังเฒ่า
หูหลักหูหลัง
หูกบแม่นบ่
คันหูโขของมันดี
นะ งูปู
หูรัก
ตี ยายเราว่ามีคนเขามาหาหมู่บ้าน เราว่า ก็บอกจะมาหาแต่ยายเนาะเขาหาเปิ้งหมดเลยเราว่า เราว่าเราได้พอปนอยู่ เรามาลามงัวเราเราก็หากิน เรามาหากิน มันบ่มันก็อันนี้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เราสิไปหาอย่างก็มาหาเบิ่งว่า พ่อได้ปนพ่อได้ ต้มก็เอา เนาะ ฮะ ตี โอ้ยว่าจะสิมาน พี่น้องเอ้ยแต่ทองมาเชิงดังปลุกโหลด อืม อืมไม่หยัง
ว่าแมนมันแท้
กบนะ นี่พี่น้อง แม่นตาทองว่าแท้ๆแหละ แม่นบ่ แม่นบ่เฒ่า
ๆจะอหย่างไร
เอ๋อเอ๋อ
ตาบ่ดี
มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ
เบิ่งเบิ่ง
กบเฒ่าหัวกบเลยนี่ นี่มาแล้วจ้ามาแล้วตัวแรกแค่มาตึมตึมตึมนี่
เออมันคือมันคือบ่เด้งขึ้น
เนาะเออบ่ทันเอาเสียมก้นอีก นั่นเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ปืดนี่ โอ้ยุงง่ายลึกเนาะ
อือ
เออเอา
ไม่ได้บ่หูก็บ่หู
อย่าวาลีลาเด้อจ้าเด้อมันมันบ่เป็นไงเลย อือ
ป้าตัวใหญ่ป้า อุ้ย ป้าอุ้ย อืม
จ้าจ้าจ้า ป๊าดพี่น้อง
อือ
อืม
อือ
อืด
ตัวใหญ่ พอมันนูนบ่พ่อ
บ่บ่ ฮะ
นูนบ่
บ่ มันเป็นแบบหูกับปูมันบ่นู่นเลย
ฟ้ามันขัวออก
เออผามันขัวออกพี่น้อง มานมานมาแล้วนี่ตัวเดียวก็เสียวใดเนาะพี่น้องเนาะ เออ
นี่มันเป็นจังซี่มันบ่
อืมอืม
ป้านี่พี่น้อง
อืม เห็นบ่พี่น้องเขาสิมานเขาจะเป็นของเฮาอยู่ไสก็เป็นของเฮาหมู่หมู่เพิ่นเปิดแต่ได้จ่าหักตาทองมาหมาน เออ อืม โทรหาเบิ่งแล้ววะ อืม หมู่เพิ่นเปิดแล้ว นี่ ยายเลยเรามาเปิดเราบ่เห็นหงบ่ เนาะเฒ่าเขาที่เป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮา อืม เรา เรามาลามงัวลามเพื่อเราเห็นยายหายายก็หา พ่อเดี๋ยวปนก็เอาแล้ววะ นะ โอ้แต่ท้องเรามันเป็นคือหูกระปูมันบ่ ตูนตูนแล้วว่ะ เดี๋ยวนี้มันดูดลงลึกเนาะเถาเนาะ อืม
แม่ก็ว่าจะสวยกับปู
ตี
มันก็สงสัยว่าจะสวยกับปู
อืม
เลยเอาเสียมสูบปูนสูบ
แม่นี่หลี โตบักไงเลยพี่น้อง อีพ่ออีแม่กบ ก็หาไก่กัน ยังเถา
แค่แล้วมันขัวออก
ตี อืมมองผามันนะ อ๋อลุยต่อพี่น้อง ยายสิก็ตาสิได้อีกบ่ ยังลูก นานพออีกแล้วจ้า ไห้ เออนี่ปืด หมานหมานปืดนี่ตูน โอ้ยตัวใหญ่ๆงามๆเนาะ
มื่นค่ะ
ตรงแล้วตรงแล้วเดี๋ยวกูตัวนึงก็ตรงแล้วนี่ พอปนแล้วพอปนแล้วฮะลุยต่อพี่น้อง เออ พออยู่แน่ คนคนเฒ่าเลยได้กบตัวหนึ่งแล้วว่าบ่ได้อยู่ในง่ายเด้อแล้วว่ามันอยู่ในเพือก มันสิลงไปกินน้ำในสระตีเนาะพี่น้องเนาะ มันออกจากง่าย ฮะไม่หยัง ไม่หยังจะกลม พ่อยืดแล้วนะเท้า
พ่อขวย
พ่อขวยเอาเอาเบิ้งเบิ้งลุ่นเบิ้งได้อจ้าเด้อเอา
นี่พี่น้อง
ไป ง่ายมันนี่เด่น นี่ง่ายมันเท่ๆเลยนี่พี่น้อง
แม่นบ่
แม่นนี่
นี่มาทั้งพี่
มาทั้งพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยกบยักษ์
นะ
เพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นจังสีเนาะพี่น้อง อืมบางทีหละนั่นก็เปิดอีกอุ้ยนี่ดิเห็นบ่
ปืดพี่น้อง
กบยักษ์พี่น้อง
สองตัว นี่พี่น้อง
โตโต
นี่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 
หาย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 เสียมเสียม มึงมึงมึง
กบยักษ์เด้อจ้าเด้อ ปืด นี่ เออนี่พี่น้องปืด เขน้อย
เหลือง เหลืองอารามเลยป๊าด โอ้ย
เอ้าจับ
นี่
ป๊าดแขน้อยแขน้อย
โอเคน้อย
โอ้ย มัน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 ตัวใหญ่ๆ เยี่ยมเอ้าเดี๋ยวป๊าด
สิเป็นของเขา
พี่น้อง โอ้ย
อุ้ยพอ
พี่น้องตัวเดียวก็อิ่มหมดเหือน เนาะ ปนอิ่มหมดเหือนเลย
อุ้ยพอ เอาถั่วถุงมือ เพราะเพราะคุณพ่อ
เออ เป็นไงอย่างเสียง
เป็นไงยังสิเองนี่นี่พี่น้องป๊าดไงงามเนาะ
อืมพี่น้อง อืม
นู่นอือ
อืม เออพี่น้อง อ๋อ
โอ้ยไง
<laughs> สั่นสั่น เออ นี่
อืม
นี่พี่น้องปื๊ด มันมันมัน
ป๊าดโอ้ยนู่นนี่ดี
อืม น้องเอ้ยบึง
กระทองไอ้ยายเลยยายจะไม่กล้ายังวะ
เอ้ยมีแห้งดิพี่น้องมีแห้งมีแห้ง พอแล้วลุยต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ยา
มีแห้งมีแห้งมันบ่ได้ยามเลยเนาะจ้าเนาะเนาะ
จบคลิปนี้
<laughs> มีแห้งมีแห้ง นั่นนั่น ท่านบ่ ยายพักผ่อนกินน้ำอยู่นั่น
อุ้ยถั่ว หนูจอย
หลุดมือจอย
เอาถั่ว
เอ้ยคนกำลังพักผ่อนกินน้ำเอง ไอ้มัวแต่กินน้ำ
มันมือถุงมือ
ถ้าพี่เราคุบ หายจ่อยเขียด
ตัวใดบ่ใดแล้วมันมือถุงมือแม่นี่มันออกจากไหน
ไอ้ อืมอืม
มันถุงมือแห้ง
ไปทางไหนเนาะ แม่นไปในเพื่องเลยที่เสา อ๋อ ขึ้นบ่ได้แล้วขา ขาเป็นคือขาใหญ่อีกอ่ะ
อืม
อ๋อ เหล็ก ตัวเหล็กเพิ่นว่ะหมานเฮ้อเพิ่งยับแล้วเพิ่งยับแล้วเอา
อืม
อืมนี่
นั่งกอดเลยนะ
มันเป็นอย่างกระดูกพุ่น
งานอยู่
อืม เราก็เก็บ เราหาเก็บเขานำ ไปหาไกลเรา หากบหาเขียนนำเราอะ ไปเทไหวปลาหมเรา คนเฒ่าเราเลี้ยงไก่ดีดี อ๋อ ไป อ๋อพี่น้อง
ตัวนี้ไง
นี่อยู่ในไงเนาะ
ป๊าด
ปื๊ดสามกบสามกบพี่น้อง
โอ้ขาว กบหนอก
หมานไผหมานมันขัดจะเป็นของเฮาก็เป็นคือเก่า เออ นั่น นั่น นี่ เห็นบ่ท่านบ่ล่ะ
โอ้ย
หาย
หายตัวยังไงเลย
หายอีกจ่อย ตัวบักไงเลยพี่น้องเขียด
เพาะมาถั่ว
มาลาชัวเท้า หายอีกจ่อย ฮะ มันผืดเนาะ มัน ช่วยมาแล้วมันผืด นี่ เต้นมาอีกแล้ว ท่านมานอกพี่น้อง
ดุดเข้าไปลึก
นั่นดุดอีกแล้ว หาย สองตัวแล้วพี่น้องอ้าวคุ้มให้ได้เด้อสาว โอ้ยเลยเด้อจ้าเด้อ กบกบจ้ากบนี่ อือ อือ ปืดพี่น้อง
ดังปุกเลย
นี่เฮ้ยเขาจิหมาน่ะได้จะเป็นของเฮาก็เป็นคือเก่า นี่หมาแล้วหมาดีแล้วจ้าสามโตแล้ว
นั่น
นี่นี่
นั่น
อยู่นี่ไงเนาะพี่น้องเนาะหมานหมานแล้วจ้า เออนี่ก็หมานไผหมานมันจังหวะว่ะ หมูยายลิงก็มาหาอยู่นะ เออหมูยายลิงก็มาแล้วว่ะฮะ เอายายลิงบ่หมานเด้ เออ ยายลิงบ่หมานคือยาย เออก็ป่าส่งนั่นล่ะ หมานหมาน หายพอกบเนาะพี่น้องค่ะที่เป็นของเฮา ก็เป็นของเฮาคือเก่า นี่แหละหายจ่อยนี่หาเบิงเขียดต้นใหญ่ๆซ้ำกบเลยแหละ ลิงเอ้ยหมาแล้วยายลิง บอกว่าจะปาทิมมองยายลิงหา ก็ได้ซ้ำเขียดได้กบก็เอาไม่แห้งล่ะ เอา ลุยต่อเบิง โอ้ยเขียดนี่นั่น เขียดที่จิกกี่ตัวหนึ่ง โอ้ยแต่ว่าจะตินออกนั่นโอ้ นี่พ่อจ่อยพี่น้องนั่นเขียดจิกพอเล่นหลายขัก มานมานมาแล้ว ไอ้เขาหูกินบ่ นะเปิดตกเขียวเขียวใหญ่ๆ เอ๊ะ ปึ๊บนั่น เขียดเขียดมันหมอบจอคออยู่ มันบ่เพิดดิ
บ่เผยตัวมันอยู่ดิ่งๆอยู่
นั่นเออหมาอีกแล้ว เนาะ ให้มันมาดีแน่จักโตใหญ่ๆ
เฮียเอาคนอยากได้วะ
อืมยายเคลียร์บ่ได้ เด็ดนี่ ยายบ่มีแห้ง แล้ว ให้แต่ตาทองกับลูกสาว อึบ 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 อึบอึบ นั่น พอลงน้ำก็เท้า เปิ้งไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย พูน ย่างใกล้ๆเปิ้งหมดแล้วพี่น้องเปิ้งหมดแล้ว อ่ะบัดนี้ เจ้าไม่แห้งแล้วกะ สิจบคลิปนะจ้าเนาะเออพี่น้อง นี่ เดี๋ยวลาอยู่เนาะจ้าเนาะ
เออบ่หลายแล้วโอ้ยคนนี้
นี่ปื ดนี่
ป้ามีตัวใหญ่ๆเลย
เออพอได้กินได้อยากมีตัวใหญ่ๆพ่อมกดู อืมบัดนี้ ยายก็สิจบคลิป
ถึงยังเหาะได้ขอ <laughs> ถึงยัง
ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียด หากบไปเพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าอย่าคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมกาด้วยจ้า สวัสดีค่ะเดินทางค่ะ
สวัสดีค่ะจะบ๊ายบายขอให้แฟนครับสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้ายามหนาวก็รักษาสุขภาพในเด้อจ้า